สวัสดีทุกคนนะครับผมที่อยู่ที่นี้นะฮะ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม Bright เอ เอฟ เก้า ฮะสวัสดีครับ อ่า ครับผมก็วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทาง True You นะครับผมที่ ให้พวกเรานะครับผม เอ เอฟ เก้า นะฮะทั้ง Bright ทั้ง Ice ทั้ง Soul นะครับผมมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ ก็ ใครยังไม่รู้นะครับผมสำหรับความพิเศษนะฮะ จัดขึ้นมานี่นะครับเพื่อตอบแทนลูกค้าของ True Move ทุกๆคนเลยนะฮะเอาไหนใครใช้ True บ้างขอมือหน่อยได้ปะ อ่า ห้างแห่งนี้ครับผม คุณได้รับส่วนลดไปหมดแล้วฮะ
เออ
อ่า ทุกห้างนะครับที่มีป้าย standee ของ True อยู่นะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะฮะสำหรับลูกค้า True Move นะครับลดราคาพิเศษเลยอ่าในห้างซีคอนแห่งนี้ครับมีกว่า หกสิบ สาขาเลยนะครับผม ก็ลองเดินลองชมกันได้นะฮะแล้วก็ซื้อกันนะครับผมอย่าปล่อยให้สิทธิ์ลอยไปโอเคไหม
เอ้ ย
เอ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ
อืม
ฝนตกทุกวันเลยตกไปทำไมไม่รู้
หน้าฝน
ตกจนท่วมอ่ะโอ้โห
ก็หน้าฝน
เออไหนบ้านใครน้ำท่วมบ้างมีไหม
เอ้ยทั่วเหรอ
โอ้น้องเอลิคนเดียวเลย ผมแต่ผมได้ยินข่าวนะครับผมบางบางที่ก็มีท่วมอยู่เนาะ ก็เพลงต่อไปนะครับก็เลือกมานะครับให้กำลังใจนะครับคนที่กำลังโดนบ้านน้ำท่วมอยู่นะฮะ ก็ เพลงนี้ครับ